สร้อยสุดาพร้อม วันนี้มัดผมแบล148ข้อ5ครับสร้อยสุดา นี่ สร้อยสุดาแบลแบลพร้อม น้องครับ กำหนดให้ PS นะครับยาว24นิ้ว ใส่รายละเอียดลงไปในรูปก่อนเร็ว เอาเขียนเร็ว ว่ายาวตั้งแต่ไหนถึงไหนยาว24เขียนให้ชัดเจน เขียนแค่นี้ก่อนเร็ว24ใส่รายละเอียดลงไปในรูป SQ ยาว6นิ้ว ใส่รายละเอียดลงไปครับ SQ ยาว6นิ้วตรงนี้ยาว6ตรงนี้ยาว6 SQ ยาว6นิ้ว ต่อไปนะครับ PT ยาว20นิ้ว PT ยาว20นิ้ว PT ยาว20นิ้ว ทำความเข้าใจนะครับจงหาว่า TR ยาวกี่นิ้ว TR ยาวกี่นิ้ว TR ตรงนี้ครับยาวกี่นิ้ว เท่าไหร่ นะครับ น้องๆครับข้อนี้เนี่ยน้องๆจะต้องดูก่อนว่าสามเหลี่ยมรูปไหนมันคล้ายกัน มันมีรูปเล็กกับรูปใหญ่ครับรูปเล็กนี่น้องดูดัง P S T เนี่ย รูปใหญ่ก็คือ P R Q น้องๆครับทำไมสามเหลี่ยมสองรูปจึงคล้ายกัน มันต้องมีสามคู่นะคู่ที่หนึ่ง S ของรูปเล็กเท่ากับ R ของรูปใหญ่เพราะอะไรครับกำหนดให้แบบนี้คือกำหนดให้นะขีดสองขีดเหมือนกันคือกำหนดให้ ต่อไปครับ T เท่ากับ Q พ้องกำหนดให้เช่นกัน และคู่สุดท้ายครับมุม P ของรูปเล็ก กับมุม P ของรูปใหญ่เนี่ยซ้อนทับกันสนิทแบบนี้เขาเรียกว่ามุมร่วม เนี่ยน้องมุม P สีชมพูของรูปเล็ก กับมุม P สีชมพูของรูปใหญ่ซ้อนทับกันสนิทเขาเรียกว่ามุมร่วม น้องๆครับเช่นนี้เนี่ย เพื่อเป็นการให้เพื่อนๆหลายคนนะครับที่เพิ่งฝึกดู ง่ายขึ้นนะครับ คุณครูและก็พี่เนี่ยนิยม สอนการแยกรูปออกมา คือคุณครูจะสอนให้น้องเนี่ยแยกรูป ออกมา แล้วตั้งให้มันอยู่แนวเดียวกันน้องดูนะว่าทำยังไงนะ น้องดูรูปเล็กนะ PST อ่ะเดี๋ยวพี่จะหยิบมันออกมานะ เอาพอนะพี่หยิบมันออกมานะปึ๊บ พี่เอามาวางครับปึ๊บ พอพี่วางแล้วให้มันอยู่ในแนวเดียวกันมุมคู่ที่เท่ากันให้อยู่แนวเดียวกันน้องคิดว่ารูปมันจะเป็นยังไง รูปมันจะเป็นอย่างเงี้ย รูปมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยไอ้มุม2ขีดของรูปใหญ่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมุม2ขีดของรูปเล็กมันคือมุม S เอามาอยู่ตรงนี้ด้วย เขาเรียกว่าการเขียนแยกรูปออกมาให้มันดูง่ายขึ้น แยกรูปออกมาให้มันดูง่ายขึ้น แยกรูปออกมาให้มันดูง่ายขึ้น ต่อไปนะครับมุม1ขีดของรูปใหญ่คือมุม Q แต่มุม1ขีดของรูปเล็กคือมุม T และมุมร่วมของทั้งรูปเล็กและรูปใหญ่คือมุม P พี่ขอใช้สีชมพูเพื่อเป็นการเน้น น้องตอนนี้น้องเข้าใจก่อนว่าทำไมโจทย์เนี่ยกลายมาเป็นรูปนี้ได้ ดูนะครับพี่หยิบรูปนี้ ขึ้นมาแล้วก็พี่ก็พลิกเอามุม S มาอยู่แนวเดียวกับมุม R เพื่ออะไรครับเพื่อเพื่อนๆที่เพิ่งฝึกแรกๆเนี่ยเขาจะดูเป็น ว่า ด้านไหนสมในกัน ฝึกนะฝึกนะ ด้าน QR สมในกับด้าน TS ด้าน RP ของรูปใหญ่สมในกับด้าน SP ของรูปเล็ก ด้าน PQ ของรูปใหญ่สมในกับด้าน PT ของรูปเล็ก อ่ะพี่เบรกแค่นี้ก่อนทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ ขั้นตอนต่อไปนะน้องเดี๋ยวพี่จะใส่รายละเอียดลงไปในรูปเล็กนะ PS เอ้ยรู้นี่24 PS เอ้ยรู้นี่24ต่อไปด้วยรู้ PT PT เท่าไหร่ครับ PT นี้20 PT นี้20 TS นี่ไม่รู้นะโจทย์ข้อนี้ต้องการหา TR อ่ะก่อนที่พี่จะสอนน้องหา TR พี่ขอทบทวนอีกทีหนึ่งว่าด้านไหนสมในกันบ้างเริ่ม 1 PQ สมในกับ PT 2 QR สมในกับ TS 3 PR สมในกับ PS แค่นี้แต่โจทย์หา TR ซึ่ง TR ยังไม่ใช่ความยาวของรูปใหญ่หรือความยาวของรูปเล็กแต่มันเป็นส่วนหนึ่งไม่เป็นส่วนหนึ่งของความยาวของรูปใหญ่มันยังไม่ใช่ความยาวของรูปใหญ่ หลักการทำข้อนี้คือน้องต้องสมมุติมันเป็นตัวแปร น้องๆครับ พี่ขอสมมุติให้ TR ที่โจทย์ต้องการเป็นตัวแปร x นะครับ พอพี่สมมุติให้ TR นะครับยาว x แล้วนะครับ ความยาวด้านของรูปใหญ่เนี่ยจะไม่ใช่20ละและก็จะไม่ใช่ x ด้วย แต่มันจะยาวทั้งสิ้น20ไปบวกอีก x 20ไปบวกอีก x เดี๋ยวพี่กำลังจะตั้งสมการแล้วครับน้อง พี่กำลังจะตั้งสมการใหญ่ ต่อเล็ก เท่ากับใหญ่ ต่อเล็ก แล้วพี่ก็จะแก้สมการหาค่า x ได้ นี่คือแนวข้อสอบนะครับแนวข้อสอบปลายภาคเริ่มใหญ่20บวก x ต่อเล็กคือ24จะต้องเท่ากับใหญ่ ใหญ่ไม่ใช่24นะแล้วก็ใหญ่ก็ไม่ใช่6เลยนะครับต้องเป็น24บวก6ได้อะไรครับ20บวก6ได้30เก่งมากครับ ใหญ่ต่อเล็กต้องเท่ากับใหญ่คือ30ต่อเล็กก็คือ20เบรกแค่นี้ก่อนนะครับ ใหญ่ ต่อเล็กจะต้องเท่ากับใหญ่ ต่อเล็ก คณิตศาสตร์เข้าใจแล้วต้องจำ น้องครับ จำอย่างแรกคือจำความหมายของสามเหลี่ยมคล้ายครับ สามเหลี่ยมคล้ายคือสามเหลี่ยมสองรูปที่มีมุมเท่ากันทั้งสามคู่ สองครับต้องจำคุณสมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายครับ คุณสมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยคือไม่ว่าเราจะเอาด้านคู่ไหนนะครับที่มันสมในกันเอามาทำเป็นอัตราส่วนแล้วมันจะเท่ากัน นี่คือคุณสมบัติ นะครับน้องๆครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่เอา ด้านนี้ของรูปใหญ่ไปหาด้วยด้านนี้ของรูปเล็กก็คือ24มันเป็นด้านที่สมในกัน แล้วพี่ก็เอาด้านนี้ของรูปใหญ่ครับมันคือ30ไปหารด้วยด้านนี้ของรูปเล็กก็คือ20มันต้องมีค่าเท่ากันนี่คือคุณสมบัติของสามเหลี่ยมคล้าย โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการแก้สมการหาค่า x ตัดทอนตัดทอน แล้วคูณไขว้ แล้วคูณไขว้เอาไม่ต้องคูณไขว้ก็ได้โทษทีอ่ะย้าย24ไปทางขวาก็ได้อ่ะดูนะพี่ต้องการหา x นะ อ่ะพี่ไม่คูณไขว้ข้อนี้พี่ไม่คูณไขว้ พี่คูณด้วย24ทั้งสองข้าง ด้านซ้ายจึงเหลือ20บวก x แล้ว24ไปอยู่ด้านขวาครับด้านขวาตอนแรกมันมีเศษ3ส่วน2ย้าย24ไปทางขวาเป็นคูณด้วย24แบบนี้ครับ แล้วพี่ก็ใช้แม่2ตัดทอน2 1 2 2คูณ12เป็น24แล้ว12คูณ3มันได้36พี่ก็ย้าย20ไปทางขวานะครับ ด้านซ้ายเหลือ x เท่ากับ36ลบด้วย20 คำตอบข้อนี้จึงตอบ16นะครับ x เท่า16แสดงว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการคือ TR ยาวกี่นิ้วนะครับคำตอบข้อนี้ตอบ16นิ้ว คำตอบข้อนี้ตอบ16นิ้ว ทำความเข้าใจนะครับนี่คือข้อที่5ต่อไปข้อที่6ก็จะเป็นแนวข้อสอบปลายภาคอีกข้อหนึ่ง อันนี้มีโอกาสออกนะครับ เทคนิคในการทำความเข้าใจข้อนี้เนี่ยพี่อยากให้น้องทำความเข้าใจการแยกรูปให้ดีนะครับ โอ้ อย่ามัวแต่ฉึกๆนะครับน้อง ไอ้นี่ดูหนังมากดูทีวีมากเกินนะครับ ฉึกๆทั้งวันแล้วนะวันนี้เด็กป .6 ก็ฉึกๆเด็กม .1 ก็ฉึกๆอันนี้ม .3 จะฉึกๆอีก ดังใหญ่แล้วโฆษณานี้ มีคนพูดว่าฉึกๆแต่นี้ พร้อม อันนี้3 A D E แล้วก็ B C อันนี้6นะครับ ทำความเข้าใจน้องครับตอนนี้ทำไมสามเหลี่ยมรูปเล็กกับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ นะครับจึงคล้ายกันพร้อมเหตุผลเพราะว่า DE ขนานกับ BC เฮ้ย ตกใจหมด นึกว่ากินอะไรไม่ไหม มีไหม มีไหมกินอะไรไม่ไหมมีไหม ไม่มีนะ อ้าวพร้อม น้องครับมุม D dog เนี่ยนะ เท่ากับมุม D boy ทำไมถึงเท่ากัน เหตุผลเพราะว่า สองเส้นนี้ขนานกันมุมนี้เป็นมุมภายนอกมุมนี้เป็นมุมภายใน มุมภายนอก และมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด มีขนาดเท่ากันนี่คือคุณสมบัติของเส้นขนานหรือเขาอาจจะเรียกว่ามุมสมใน โอเคนะครับต่อไปนะมุม E ของรูปเล็กกับมุม C cat ของรูปใหญ่ มีขนาดเท่ากัน เพราะมุมภายนอกกับมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากันหรือมุมสมในนั่นเอง ต่อไปมุม A มุม A มุม A ที่พี่แรงเงาสีดำ มุม A รูปเล็กกับมุม A รูปใหญ่เนี่ยเป็นมุมร่วม ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจข้อนี้พี่ไม่แยกรูปเหตุผลเพราะว่ารูปเล็กกับรูปใหญ่นั้น มุมที่สมในกันหรือมุมที่มีขนาดเท่ากันนั้น มันอยู่แนวเดียวกันแล้วพี่ไม่เขียนอะไรละ ดังนี้ครับเด็กยวอ ไอ้นี้6ไอ้นี้3ด้านนี้ของรูปใหญ่นะรูปใหญ่นะต้องเป็น9พร้อมนะA มันคือใหญ่ A มันคือรูปใหญ่พร้อมใหญ่คือ A ต่อเล็กก็คือ10ใหญ่ต่อเล็กต้องเท่ากับใหญ่ต่อเล็กใหญ่คือเท่าไหร่น้องใหญ่คือ9เล็กคือเท่าไหร่น้อง6มันก็จะกลายเป็นใหญ่ต่อเล็กเท่ากับใหญ่คือ9เล็กคือ6ทำความเข้าใจ ก็จะกลายเป็นเศษ A โทษทีครับไม่ใช่เศษ A A เท่ากับเศษ9ส่วน6คูณด้วยอะไรครับคูณด้วย10ทีนี้เราใช้แม่3นะครับ3 3 9 3 2 6ทีนี้เราใช้แม่2นะครับ2 1 2 2 5 10คำตอบข้อนี้จึงตอบว่า A เท่าไหร่ครับ A เท่า15เก่งมากครับ คำตอบข้อนี้ตอบ A เท่ากับ15หน่วยนะครับ